ในขณะที่ผมนั่งทำงานปกติ ผมก็ฉุดคิดได้ว่า ถ้าโลกของเราระเบิดล่ะ เราจะไปอาศัยนอกโลกยังไง สร้างบ้านใช้ชีวิตอยู่ยังไงจะเอาความรู้ที่ได้มาจากเกมไปประยุกต์ไปใช้ก็ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ย และแล้ว ผมก็ได้คำตอบ เฮ้ แล้วแกไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ อ๋อโทษที สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในเกม New Horizon เกมที่เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วมาดูกันว่าตอนนี้ New Horizon มีอะไรใหม่บ้าง เช่นระบบสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามา ชุดแฟชั่นใหม่ๆ กาชาปองพี่แป้งทีบิง นี่คงจะเป็นคำตอบว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่นอกโลกยังไง Start the Gamer อ้าวต้องการดาวน์โหลดข้อมูลเป็นจำนวนสิบเมกอ้าวรออะไรก็โหลดสิครับ สวัสดีครับหน่วย New Horizon อ้าวนี่พูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอผมคนไทยครับเออในตอนนี้พลังงานที่หน่วย New Horizon ได้รวบรวมมาให้นั้นใกล้จะถึงเป้าหมายที่เราจะส่งต่อให้กับกาแล็กซี่อื่นแล้ว ตอนนี้ขาดเพียงแต่เทคโนโลยีที่ใช้ในการเดินทางข้ามกาแล็กซี่นั้นยังไม่สมบูรณ์ ทางเรากำลังเร่งระดมทีมวิจัยเพื่อให้ภารกิจสามารถดำเนินไปได้ให้เร็วที่สุด ผมยังไม่รู้เลยว่าวิธีการขับเครื่องบินหรือขับยานเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า New Horizon จะให้อะไรกับเราบ้าง
แน่นอนว่าคงจะเป็นความรู้และการเดินทางท่องอวกาศแน่นอน
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะ อ่า เรียบร้อยมาถึงแล้วก็ Beyond New Horizon
Login รับไอเทมเทคโนโลยีสุดล้ำ
ของฟรีนะขอแค่ให้บอก เราต้องสร้างพลังงานเพื่อที่จะให้ทุกๆคนนั้นย้ายจากโลกไปโลกอื่นจักรวาลอื่นอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นกาชาแบบๆอะไรกันเนี่ย โอ้โห พี่แป้งเลยวะ
ไม่ต้องเศร้าไปนะแหมตัวเองก็มีตัวละครอยู่ในเกมเยอะแยะไปหมดแล้ว
เราจะได้อะไร อืม ดีไม่ดีอาจจะได้ตัวผมเองก็ได้ ก็ไอล่า
สวัสดีค่ะ
ใครวะ ตอนนี้ดูบอกว่าเราต้องผลิตพลังงาน จี อี ซี นะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าโลกของเธอจะมีเราอยู่ในนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะสร้างแท่นเก็บเกี่ยวพลังงานตามที่เขามอบหมายมา วางเรียบร้อย อ้าว quest ผมยังไม่เสร็จ นี่ผมทำตรงไหนผิดวะเนี่ย หรือว่าผมต้องกดปุ่มนี้ อ่า ใช่ด้วย Galaxy Quest มุ่งหน้าสู่ Galaxy ใหม่ ผลิตพลังงานให้พร้อมสำหรับยานเจน ไหนอ่านซิภารกิจที่หน่วย New Horizon สรุปสั้นๆ ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่อยากอ่านเกินสองบรรทัด คือเขาให้เราเอ่อผลิตพลังงานนี่แหละ เออจบ แล้วก็ทำตามเป้าหมายที่เขาได้มอบหมายเอาไว้ ขาดอีกสองล้าน โอเค และนี่อะไรแคมเปญ
ใช่เอาไว้ดื่มปะครับ
นั่นมันแชมเปญโอ้โอ้ ในแคมเปญก็มีภารกิจเหมือนกันเหรอนี่ New Horizon ตะลุยภารกิจพิชิตกาแล็กซี่ อืม นี่ไง มีของล่อตาล่อใจอีกแล้วสำหรับคนที่อยากได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็ชุด costume ว้า โอเคทำภารกิจ ห้า ภารกิจ สิบห้า ภารกิจ สามสิบห้า ภารกิจ โอ้ยภารกิจเยอะแยะแล้วขนาดนี้ ได้ถ้างั้นให้เวลากับฉันสิ เดี๋ยวฉันมา ฉันจะขอไปฟาร์มก่อน เออถ้างั้นเข้าสู่ช่วง และภาษาอังกฤษของเราวันนี้นั่นก็คือ ดาวเคราะห์ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า planet อ่านักเรียนพูดตาม planet โตโตโต planet เว้ย planet อ้าวคุณเร ขอแบบสำเนียง planet สุดยอด ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจากกันไปรู้หรือไม่ครับว่าวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่า สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี้ นาซาเผยแพร่ผลการวิจัยล่าสุดว่านักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงใหม่ มีขนาดและมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับโลกมากที่สุดด้วยนะ โอ้สาระ นี่คือดาวโลกของเรา และนี่คือดาวที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ Kepler หนึ่งหกสี่เก้าสี่
อาจารย์ครับแล้วเราจะไปอยู่ได้ตอนไหนครับ
ฉันว่าเราอาจจะแก่ก่อนนะ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยลุงพีในโลกแห่งความเป็นจริงเขาก็เล่นเกม New Horizon มาเป็นตัวอย่างให้เราดูอยู่แล้ว
โอ้โอเคครับโอเคครับอาจารย์
อะไรเนี่ย เออ สวัสดีครับหน่วย New Horizon ฉันแค่ไปเข้าช่วง LeePungg English Time มานี่แกถึงกับสวัสดีฉันเลยเหรอ ผมทำตามหน้าที่ครับ โอ้ในที่สุดเราก็รวบรวมพลังงานเพื่อนำไปช่วยเหลือกาแล็กซี่อื่นได้มากพอแล้วนะครับ และเทคโนโลยีสำหรับเดินทางข้ามกาแล็กซี่ก็อยู่ในสถานะพร้อมใช้งานแล้ว ผมขอเริ่มภารกิจช่วยเหลือเพื่อนต่างกาแล็กซี่นะครับ ภายใต้ภารกิจที่ชื่อว่า Beyond New Horizon แม้คุณจะนำเสถียรภาพทางพลังงานมาสู่กาแล็กซี่แห่งนี้ ผมอยากให้คุณนำวิทยาการและแนวทางที่คุณได้ปฏิบัติมาโดยตลอดนั้น ไปใช้กับกาแล็กซี่อื่นที่คุณกำลังเดินทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้บอกว่าฉันจะไปไหนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมันมือชกนี่ โอ้หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้พบหน้ากันบ่อย เหมือนที่ผ่านมานะครับ เออ ฉันเพิ่งเข้าเกมมานะฮัลโหล แต่ขอให้หน่วย New Horizon ทำหน้าที่ต่อไปด้วยนะครับกาแล็กซี่นี้ยังหวังพึ่งความสามารถของคุณอยู่ โชคดีนะครับ หน่วย New Horizon สำรวจแหล่งทรัพยากร เก้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง สำรวจสำเร็จแล้ว เท่าไหร่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ครั้ง เพลงมันนะ นึกถึงช่องการ์ตูนเลย ขุดหาทรัพยากร สี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้ง แปรรูปทรัพยากร สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ครั้ง อันนี้น่าจะเป็นคนอื่นใช่ไหมคือทั่วโลกที่เล่นเกมนี้คือทั้งประเทศ สร้างสิ่งก่อสร้าง หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยหรือผมวะ ผมจำไม่ได้ ผลิต จี อี ซี เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด หน่วย ขอขอบคุณลุงพีไงที่ร่วมกอบกู้กาแล็กซี่ อืม นี่คือผลสรุปพลังงานกาแล็กซี่ ลุงพีไง โอ้โห คะแนนพลังเราออกมาล้นเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรา renovate จักรวาลแล้วละ เดี๋ยวเราค่อยซื้อแล้วก็สร้างเพิ่มเติมมาใหม่นะเฮ้ยนี่แหละโลกของเรา สุดท้ายก็ไม่มีเธออยู่ดิ แล้วมันไปดูดาวคนอื่นได้ไหมเนี่ย นี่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 ผมว่านี่ ไป เฮ้ย ไปแล้ว เอ้า นึกว่าดาวคนอื่นที่ไหนได้ เป็นแหล่งรวมตัว皆さんこんにちははじめまして僕はพีですเอ่อโคโรโจโคโรโจไม่มีไม่มีไม่มีแฟนนั้น เอ้าตอนแรกภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาตายครับ จัดอันดับโอ้นี่อันดับหนึ่งเลยเหรอ นี่คือเขาเล่นจนโหดเลยขนาดนี้ โอ้โหใช่สิ leaderboard นะคนที่จะขึ้นได้ต้องเป็นคนที่คะแนนสูงสุดนะ
เรามันอ่อนแอ
แล้วคะแนนสูงสุดในแต่ละประเภทด้วยนะเยอะแยะไปหมดเลยกับดาวเราดิกับดาวเรา อย่างน้อยก็ประทับใจที่ได้เห็นมวลมนุษย์มาอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้เจนกำลังขาดแคลนพลังอาเรียบร้อยกลับมาปุ๊บมีงานใหม่มาแล้วแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ย ย้ายมาอยู่นอกโลกหรือว่ามาเอางี้ไม่ก็บอกกันนะว่าจะช่วยให้โลกของเราไม่ระเบิดยังไงจบเออความรู้ดีเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ New Horizon คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของเอ่อ Planet และการเล่นของเกมนี้ในอนาคตถ้าเกิดว่าลุงพีมีโอกาสอีกก็จะกลับมาเล่นนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม New Horizon ลิงก์แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างอยู่ใน description ด้านล่างนี้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเกมพัฒนาขึ้นมาจากตอนแรกมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยนะเนี่ยใครที่อยากจะร่วมทำภารกิจ Beyond New Horizon ที่มี task หรือว่าโอ้โหแคมเปญเยอะแยะให้เราได้ทำก็ไปโหลดกันทำมาได้แหละนะยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมครับแล้วเจอใหม่กับลุงพีครั้งต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้นแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ